สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพามาพ้อกับ นาปอพานเนาะว่าเป็นหยังคือตั้งชื่อว่านาปอพาน ก็จะพาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นหยังนาปอพาน มันเป็นแบบใด คือเอิ้นว่านาปอพานเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้าปะ สิพาไปจ้า จ้า มาจ้า สิพามาทำความรู้จักกับอีกต้นไม้อีกชนิดหนึ่งบัดนี้ ก็คือต้นปอพานเนาะ ตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็นต้นปอพาน หมากปอพานกับลักษณะสิเป็นเหลี่ยม สิเป็นเหลี่ยม ประโยชน์ของเพิ่นก็คือพวกอันนี้ นี่จ้า ลำต้นของเพิ่นนี่ เราจะเอาไปเป็นเชือก เป็นเชือกได้ เฮ็ดเป็นเชือก เฮ็ดเป็นแนวมัดได้ เราไปฟัน ฟันได้ ประโยชน์ของเพิ่นมีหลายอย่างอยู่เด้ พามาฮู้จักต้นปอพานเนาะ มื้อนี้ เป็นป่าอยู่จ้ะ โอ้ โซนนั้นแฮ่งหลาย เพราะต้นปอพาน ส่วนมากถ้าเขาเอาไปเฮ็ดเชือก เขาจะเอาต้นมันยังบ่ทันแก่ปานใดจ้ะ อาจจะพามาเบิ่งโซนนี้เนาะ โซนปอพาน ต้นนี้เขาเอิ้นว่านาปอพาน เพราะว่าต้นปอพานหลาย เขาก็เลยสิเอิ้นว่านาปอพาน มีแต่ป่าปอพาน เราจะสิพาเบิ่งนาปอพานเนาะมื้อนี้ เป็นหยังคือว่านาปอพาน เพราะว่าโซนนี้มันจะเป็นป่าปอพานนี่หลาย หลายแฮง ก่อนสิเป็นท่งไฮ่ท่งนา ขึ้นชื่อว่านาปอพาน คนเฮาก็เลยเรียกตามลักษณะภูมิทัศน์ของแต่ละโซน ว่าเป็นหยังคือเอิ้น นี่เหตุผลที่เอิ้นนาปอพานก็คือว่ากกปอพานหลาย พู้นจ้ะ ทางในนี่ก็แม่น โอ้ ทางนั้นก็แม่น ปอพาน มีแต่ป่าปอพาน ก็เลยได้เอิ้นชื่อว่านาปอพาน โซนนี้นี่ คำว่านาปอพานแหล่งที่มาก็คือกกปอพานหลาย เพื่อสิเฮ็ดได้ สมัยแต่ก่อนนี่ใช้กระจกขุด กว่าสิเป็นไฮ่นา กว่าสิเป็นไฮ่นาได้ เพราะว่ากกปอพานมันหลายเด้ กกปอพานถ้าขุดออกบ่เบิดนี่มันก็ป่งมาอีก ก็เลยขึ้นชื่อว่านาปอพาน โซนนี้เขาเอิ้นว่านาปอพาน เพราะว่ากกปอพานหลายนี่ คือจั่งซี้นี่ นี่ก็ปอพานนี่ เหตุผลที่ตั้งชื่อนาปอพาน คนเฮาแต่ก่อนเขาสิเอิ้นตาม ว่าโซนใดเป็นแบบใดเขาก็สิเอิ้นลักษณะแบบนั้นว่าหน้านั้นหน้านี้ หน้าตัวนี้เขาเอิ้นว่านาปอพาน เพราะว่าต้นปอพานหลายเห็นบ่จ้ะพู้น มีแต่ป่าปอพาน พาเบิ่งนาปอพานมื้อนี้ ว่าเป็นหยังคือเอิ้นนาปอพาน ที่มาที่ไปของนาปอพานมันเป็นจังใด ก็คือแบบนี้ละจ้ะนี่ พาเลาะอยู่นี่นี่มีแต่ปอพาน กกปอพานหลาย มีแต่ป่าปอพานทั้งนั้นเลย ส่วนมากต้นปอพานหลาย หมากมันก็มีเด้จ้ะ จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจ ตัวนี้พามาหูจักกับนาปอพาน เหตุผลที่ตั้งชื่อว่านาปอพาน สมัยแต่พ่อแต่แม่พุ่นละจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ